สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับวันนี้ตามแนวทางของงวดวันพุธที่สามกันยายนกันต่อเลยนะครับตามแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งนะครับพร้อมกับแนวทางในชุดจับคู่สามตัวสองตัวนะครับในช่วงท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คผลลาวพัฒนาในงวดของวันจันทร์ที่ผ่านมากันนะครับ สองศูนย์สี่ ศูนย์ แปดแปด เด่นสูตรแรกนะครับ เด่นสอง หลุดนะครับเด่นสูตรที่สองได้เจ็ดนะครับ เด่นสูตรที่สามได้ศูนย์ เด่นสูตรที่สี่ได้สามกับสี่นะครับเข้าไปที่เด่นสี่ จับคู่วินไปที่ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะครับเข้าไปที่ตัวรองนะครับก็ถือว่ายังเข้าอยู่นะครับ มาดูแนวทางที่จับคู่ให้นะครับในงวดของวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ก็น่าเสียดายนะครับไม่ได้จับ ไม่ได้จับสี่ให้นะครับ ก็พลาดไปนะครับสองศูนย์ก็มาอยู่ข้างหน้านะครับสองศูนย์ ผลออกไปที่สองศูนย์สี่ ศูนย์ แปดแปด สองศูนย์มาอยู่ข้างหน้านะครับ สี่ศูนย์สอง สามตัวนะครับก็มาอยู่ข้างหน้าเหมือนกันนะครับ ในงวดนี้เลขเด่นมาตัวรองนะครับก็ทำให้ชุดวินสี่ตัวพลาดไปนะครับ มาดูที่สถิตินะครับที่ผ่านมานะครับ เข้าชุดวินสี่ตัวมาเก้างวดนะครับหลุดหนึ่งงวดนะครับมาเข้าที่ชุดห้าตัว ในงวดของวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะครับก็มาเข้าที่ ชุดวินห้าตัวนะครับมาเข้าตัวรอง เหมือนกับในงวดของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเข้าไปที่สี่หนึ่ง งวดนี้เข้าไปที่ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับ ก็ถ้าใช้วินสี่ตัวนะครับก็จะทั้งหมดสิบงวดนะครับ ก็จะเข้าไปแปดงวดหลุดสองงวดนะครับ ถ้าใช้ชุดวินห้าตัวนะครับก็จะเข้าทุกงวดนะครับ สิบงวดนะครับที่ผ่านมานะครับก็จะเข้าทุกงวดนะครับ ในงวดของวันที่สามกันยายนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาตามแนวทางเลขเด่นกันต่อนะครับ ทั้งสี่สูตรนะครับ มาดูแนวทางเลขเด่นสูตรแรกกันนะครับสูตรที่หนึ่งได้เด่นมาที่เด่นสาม สูตรที่สองนะครับเด่นบนล่างตัวเดียวนะครับ เด่นสอง สูตรที่สามนะครับเด่นบนล่าง ได้มาที่เด่นหนึ่งนะครับ ส่วนสูตรที่สี่นะครับ ได้สี่กับห้า ครับได้มาครบทั้งสี่สูตรแล้วนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นนะครับ เด่นสูตรแรกได้เด่นสาม เด่นสูตรที่สองได้เด่นหนึ่ง เด่นสูตรที่สามได้อ่าเด่นสูตรที่สองได้เด่นสองนะครับ เด่นสูตรที่สามได้เด่นหนึ่ง เด่นสองตัวบนล่างสูตรที่สี่นะครับได้สี่กับห้า เราจะนำแนวทางเลขเด่นชุดนี้นะครับไปทำเป็นชุดวินนะครับ มาดูแนวทางในชุดจับคู่กันต่อเลยนะครับ ไปดูที่ชุดวินก่อนนะครับ ชุดวินนะครับ สาม สอง หนึ่ง สี่ ห้า ในงวดนี้ก็ยังใช้ชุดวินสี่ตัวนะครับเป็นตัวหลักนะครับ ส่วนเด่นห้าเป็นตัวรองนะครับ ชุดจับคู่ก็จะมีสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สี่ สอง หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สี่ ส่วนเด่นห้าจะให้เป็นตัวรองนะครับ เด่นห้าก็จะมีห้า สาม ห้า สอง ห้าหนึ่ง ห้าสี่ เน้นไปที่สามสอง สามหนึ่ง สองสี่ หนึ่งสี่ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ นะครับ แนวทางในชุดจับคู่สองตัวนะครับ ส่วนชุดสามตัวนะครับ จับไปที่ห้า สาม สอง สี่หนึ่ง สาม สาม สอง สี่ จับให้สามชุดนะครับสำหรับแนวทางในชุดสามตัวนะครับ ในงวดนี้ขอให้มาตัวท้ายนะครับในงวดที่แล้วมา สามตัวหน้านะครับ ได้มาครบแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดของวันที่สามกันยายนนะครับ ในงวดนี้ก็ขอให้เดินดีต่อนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นเลขวินนะครับ พร้อมกับแนวทางในชุดจับคู่ด้วยนะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ โชคดีกันทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ